สวัสดีครับ วันนี้เรื่องที่กลุ่มของพวกเราเลือกมานำเสนอนะครับ ในหัวข้อการจัดการเพื่อความยั่งยืนจากเว็บไซต์ Greenly มีชื่อเรื่องว่าให้น้ำมันหอมระเหยบันดาลใจไปกับแสงประทีปแก้วสาคร โดยเนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ คุณเอนะครับเป็น food stylist ให้กับโรงเรียนสอนทำอาหารระดับโลก และเป็นอดีตบรรณาธิการนิตยสารอาหารระดับโลก แต่ตัวตนที่ทำให้คุณเอเนี่ยเกิดความสุขใจที่สุด ก็คือการเป็นนักสุคนธบำบัด หรือผู้ที่ใช้กลิ่นน้ำมันหอมระเหยแท้จากธรรมชาติ หรือที่เรียกว่า Essential Oil นั่นเองครับ
จุดเปลี่ยนหลาย ๆ อย่างจากการทำงานคือพบว่าสิ่งหนึ่งที่อยากทำคือการทำแบรนด์เทียนหอมที่ใช้ชื่อตัวเอง เพราะว่าชื่อแสงประทีปมีความหมายถึงรู้สึกได้ไอเดียหรือว่าจุดประกายอะไรบางอย่างให้กับผู้คน จึงเกิดแบรนด์เทียนหอมชื่อแสงประทีปขึ้น
ซึ่งคุณเอ๋นะคะไม่ได้ไปเรียนทำเทียนหอมอย่างใดนะคะ แต่เป็นการศึกษาด้วยตัวเองค่ะ ซึ่งคุณเอ๋เนี่ยนะคะใช้ soy wax นะคะ แล้วก็เส้นใยไส้เทียนเนี่ยจะเป็นเส้นใยฝ้ายธรรมชาตินะคะ ส่วนสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือเรื่องกลิ่นนะคะ เราจะใช้เป็นกลิ่น essential oil ธรรมชาติค่ะ
ประโยชน์ของการใช้ Essential Oil คือมีกลิ่นหอม และเป็นสิ่งที่กระตุ้นประสาทสัมผัสของเราให้ผ่อนคลาย และมีพลังงานบวกมากขึ้น มีผลงานวิจัยออกมานะคะว่าสามารถช่วยเพิ่มสมาธิให้เด็กที่เป็นภาวะออทิสติก หรือว่าคนที่มีภาวะเป็นซึมเศร้าได้อีกด้วยค่ะ
ศาสตร์ของ Essential Oil นะคะ จะเชื่อมโยงระหว่างเราแล้วก็ตัว Essential Oil ค่ะ โดยธาตุประจำตัวนะคะจะแบ่งเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟค่ะ ถ้าเราใช้ให้ตรงกับธาตุประจำตัวเรานะคะ เรารู้สึกว่าผ่อนคลายแล้วก็มีพลังงานเพิ่มขึ้นค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ตรงข้ามกับธาตุในตัวเรานะคะ เรารู้สึกว่าไม่ผ่อนคลายค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยมีพลังงานในการใช้ชีวิตค่ะ
ราศีธาตุดินได้แก่คนที่เกิดในราศีธนู ราศีมังกร และราศีกุมภ์ โดยกลิ่นหลักจะเป็นกลิ่นไม้ กลิ่นพืชดิน เช่น พิมเสน ราศีธาตุน้ำได้แก่คนที่เกิดในราศีกันย์ ราศีตุล และราศีพิจิก โดยกลิ่นหลักจะเป็นกลิ่นดอกไม้ เช่น เจอเรเนียม
ราศีธาตุลมได้แก่คนที่เกิดในราศีเมถุน กรกฎ และราศีสิงห์ ซึ่งกลิ่นหลักจะเป็นกลิ่นผลไม้ เช่น เบอร์กามอต ราศีธาตุไฟได้แก่คนที่เกิดในราศีมีน เมษ และราศีพฤษภ ซึ่งกลิ่นหลักจะเป็นกลิ่นสมุนไพร เครื่องเทศ เช่น อบเชย